เข้าไปหนองน้ำใสนี่คะเนี่ย
อ่า
ใช่
ยังยังไม่แน่จ้ะ
รับอะไร
นี่ปลาฉลาดค่ะทุกคน
แพ็คละสี่สิบบาท
นี่ปลาฉลาดโลเท่าไหร่นาง
แปดสิบบาท
อ่าปลาฉลาดมีอีกไหมนี่
หมดแล้วค่ะ
สองถุง
เห็นเขียนจำได้ อันนี้ค่ะ เอาปลาส้มอีกแพ็ค
อ่า
หกร้อย
ปลาสลิด
อันนี้หมดเลยนะคะ
จ้ะปลาสลิดเอาไปหมดได้ใช่ไหมนี่
มีค่ะ
ยังเหลืออยู่ค่ะ
ห้าโลเลยใส่
เอาไป
ทำเป็นถุงละโลหรือว่าใส่รวมได้ไหม
ได้ก็ช่างไปนั่นแหละจ้ะ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ อ่ะอันนี้
ของพี่ปลานิลนึ่งนี่ใส่น้ำแข็งเนาะ
เมาเมาเมาโอ๊ย
ใส่กล่องเลยนะคะ
จ้ะใส่กล่องเลยนะ อันนี้ปลาตะเพียน
ค่ะเดี๋ยวหนูเปิดขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ
ตัวใหญ่นะ อืม หนึ่ง
แต่วันนี้เป็นปลาส้มเหรอ เขาใช้มา
ตัวตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้สวย
วันนี้ไม่กินปลาสดนะขอบคุณค่ะ หัวปลา เนาะ
เอา เอานิลใหญ่สักสี่ตัว
ห้าแพ็คคอโล ขอใช้มา หัวปลาวะล่ะ
จัดการให้คนนี้เขาก่อนเขาจะได้เซ็ตไปก่อน
คุณลุงเตรียมหน่อไม้นะเตรียมหน่อไม้มาฝาก
อืมเต็มหน่อไม้ของฝากเงี้ย ช่วงนี้หน่อไม้มันออก
ที่บ้านยังต้ม
อยู่หนองน้ำใสเนี่ย
จ้าอยู่หนองน้ำใส พอดีวันนั้นแกไปก็ผ่านบ้านฉันแหละแต่ฉันไม่รู้ว่าแกมาก็เลยไม่
อ๋ออ๋อ
ดู
โบก
จ้ะจ้ะเข้าบ้าน
<laughs> พี่ก็บอกว่าถ้ามา
ไปกับพี่ชาตรี
เออไปก็ชาตรีไม่เห็นอยู่
ไป ไปดูนี่แหละแล้วก็ รับ
ไม่งั้นจะบุกเข้าบ้านนะเนี่ย
นึกว่าจะไปซื้อที่แถวนู้นอะไรเงี้ย
ไปดูก่อนไปดูไปดูยังดูดูอยู่จ้ะ
นะ
ใส่น้ำแข็งเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ยอยากจับก็อยากจับมือก็ เป็นแผล
มือคุณแม่มือไอ้นี่พลาสเตอร์มีในกระเป๋าอย่าเพิ่ง
มือเป็นแผล
ยังไม่หายเลย
หนูไปเอาน้ำไปเอาน้ำกับพลาสเตอร์มาก่อน น้ำที่เหลือเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วนะหนูดูสลิปเข้ายังเข้าแล้วนะ
ค่ะเข้าแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นไงลูกค้าตามมาไหม
เยอะค่ะ นี่ลูกค้ารอบที่แล้วที่ว่าแม่บอกทางเข้ามาลูกค้ามาจากเลย
อ่ะ
มานอนจอดรถรอตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
โอ้ยตายแล้วตั้งใจ
บอกว่า บอกว่ามาดูคลิปแม่เมื่อวานแล้วเช้ามาออกแต่เช้ามืดมาจอดรถรอค่ะ
<laughs> เอ็นดูแล้วทางแล้วทางนั้นว่าไงมีอะไรจะพูดไหม
ค่ะ
<laughs> ดีใจดีใจค่ะเรา
มีแต่
ใจได้เห็น
มีแต่
เราแบบไปแล้วก็เขาได้อานิสงส์ด้วยนะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่มาอุดหนุน
ดีดีสาธุค่ะสาธุมาอุดหนุนบ่อยๆ